สวัสดีครับ ผม MheeGamer มาดูกันดีกว่าครับว่า E3 ปีนี้ Square Enix เอาอะไรมาโชว์บ้าง กับงาน showcase ของเขา เปิดมาถึงเนี่ย Square Enix ก็โชว์ของเลยกับเกมจากค่าย Eidos Montreal Marvel Guardian of the Galaxy เปิดมามีตัวอย่างให้ดูก่อนเลยครับ ตัวอย่างที่เขาเอามาให้ดูเนี่ย เป็นตัวอย่างที่ตัดมาจาก gameplay เลย คือมี cutscene มี gameplay มีอะไรครบให้เราเห็นว่าภาพรวมของเกมเป็นยังไง จากตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่าเราจะได้เล่นเป็นปีเตอร์ควิลหรือว่า Starlord ทีนี้พอจบตัวอย่างเนี่ย ทีมงานเขาก็จะมาเล่าให้ฟังครับว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้าง เล่าเรื่องต่างๆ ระหว่างการพัฒนา คร่าวๆก็คือเราได้เล่นเป็น Starlord นั่นแหละ ตัวเกมเป็นเกมแนว action adventure มุมมองบุคคลที่ 3 ที่ระหว่างเล่นเนี่ย จะมี choice มีตัวเลือกให้ผู้เล่น แล้วตัวเลือกแต่ละตัวเนี่ยก็จะส่งผลลัพธ์กับเนื้อเรื่องด้วย ตัวละครมีนิสัยที่แตกต่างกันออกไป เพราะงั้นการเลือกตัวเลือกแต่ละตัวก็จะทำให้ตัวละครชอบไม่ชอบต่างกัน โดย Guardian เวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชั่นของตัวเอง เขาไม่ได้ยกมันมาจาก comic หรือว่าไม่ได้ยกมันมาจากภาพยนตร์ อันนี้คือที่เขาว่ามานะครับ เอาเป็นว่าหลังจากที่ทีมงานพูดเรื่องเกมจบ เขาก็โชว์ gameplay ยาวๆให้เราดูเลย คือต้องบอกว่ามันยาวจริงๆนะครับ น่าจะเป็นส่วนในบทแรกๆของตัวเกมเลย ใน gameplay สิ่งที่เขาโชว์ให้เราเห็นเป็นอย่างแรกเลย คือตัวเลือกครับ มีตัวเลือกในการพูดคุย และตัวเลือกที่ดูเหมือนจะส่งผลกับเนื้อเรื่อง ซึ่งมันส่งผลจริง ๆ หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ แต่ทีมงานเขาว่าไว้ว่ามันจะส่งผลนั่นแหละ หลังจากที่โหมดบทคุยก็จะเป็นโหมด gameplay ที่ตัวละครเดินไปเดินมาคุยกัน ได้ดูฉากได้ดูว่าเขาออกแบบ level design อะไรยังไง แล้วก็มีโชว์ฉากต่อสู้ครับ คือเกมมันเป็นเกมแอคชั่นนะครับ แต่ว่าเราสามารถควบคุมเพื่อนร่วมทีมให้โจมตีศัตรูหรือใช้ความสามารถต่างๆ กับศัตรูได้ ซึ่งเพื่อนร่วมทีมแต่ละคนก็จะมีความสามารถแตกต่างกันออกไป ตัวเกมมีเลเวลด้วยนะครับ ชนะแล้วเหมือนจะได้อัพเลเวล แต่ไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งโชว์มาแค่นี้ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ คือเขาใช้เวลากับ Guardian of the Galaxy นานมาก ก่อนจะย้ายไปในหัวข้อถัดไปคือเกม Remaster ในวันนี้เขาเอาตัวอย่างเกม Remaster มาเปิดให้ดู 2 อัน อันแรกเลยคือ Final Fantasy Pixel Remaster เป็น Remaster ภาค 1-6 ของเกม ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะออกมาเป็นยังไง จะออกมาเป็นภาพแบบมือถือหรือเปล่า หรือว่าเป็นการทำภาพใหม่ อันนี้ใครอยากรู้อาจจะต้องรอรายละเอียดอีกที ส่วนอีกเกม Remaster ที่เขาเอาออกมาโชว์ คือ The Legend of Mana ครับ อันนี้เนี่ยตัวเกมจะวางจำหน่ายในวันที่ 24 เดือนนี้ ใครอยากเล่นก็รอซื้อได้เลย ทีนี้ต่อจาก Legend of Mana เนี่ยเขาก็วนไปขายเกม Marvel อีกรอบครับ ครั้งนี้เป็น Marvel Avenger พูดถึงอัปเดตต่างๆ ที่มีไปแล้วและกำลังจะมี มีบอสใหม่ ด่านใหม่ ตัวละครใหม่ และโหมดใหม่ที่เป็นโหมด random เพื่อเพิ่มความท้าทายให้กับผู้เล่น สามารถมาวนเล่นซ้ำได้ แล้วนอกจากอะไรที่ว่ามาตัวเกมจะมีอัปเดตใหญ่อีกหนึ่งตัวครับ เขาบอกว่าเป็น expansion เลย เป็นตัวเสริมใหญ่ที่จะไม่คิดเงิน เรื่องราวของวากันดาและ Black Panther จากที่เขาเอามาโชว์ดูเหมือนว่าจะมีเนื้อเรื่องเพิ่มเติม และอัปเดตนี้เนี่ย อัปเดตให้ฟรีไม่คิดเงินครับ งานนี้เนี่ยอยู่กับ Marvel นานมาก และต่อไปก็เป็นพวกเกมมือถือ จะมี Hitman Sniper The Shadow เกมมือถือ Spin-off จากซีรีส์ Hitman nier Reincarnation เกมซีรีส์ nier เกมแรกที่ลงมือถือ และ Final Fantasy ภาค War of Lion ที่จะมา collab กับตัวละครใน Final Fantasy ภาคแรก FFBE มีตัวละครใหม่ และ Final Fantasy The First Soldier ที่จะมาในปีนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม mobile ที่เขาเอามาโชว์ ต่อมาเป็นตัวอย่างใหม่ของ Babylon Fall ครับ เกมจากค่าย Platinum Game ซึ่งมันก็มีอะไรมาโชว์มากขึ้น แต่ผมดูแล้ว รู้สึกผิดหวังยังไงไม่รู้ เกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแอคชั่นลุยด่าน ที่เราสามารถ co-op กับเพื่อนได้ เล่นคนเดียวก็ได้ เขาอยากให้มันมี feel แบบ high fantasy ตัวเกมจะเป็น live service นะครับ บอกเลยว่าเกลียดจริงๆ ไอ้ live service เนี่ย บอก live แม่งไม่ live จริงๆสักเกม ส่วนใหญ่ก็จะตายๆไปก่อน ก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับเกมต่อมาที่เขาเอามาโชว์เนี่ย คือ Life is Strange ครับ จะมี Life is Strange ภาคแรกเวอร์ชัน Remaster แล้วก็ Life is Strange True Color ในเวอร์ชัน Remaster เนี่ย จะเป็นภาคแรกที่เอาเกมมาปรับปรุงกราฟิก มีอะไรปรับปรุงหลาย ๆ อย่าง มีการปรับภาพให้ดีขึ้น แล้วก็ปรับ lip sync ของเกมให้ปากตรงกับเสียง เกมสนุกใช้ได้อยู่ครับ ส่วนภาค True Color เนี่ย ตัวเอกของเกมจะชื่อว่าอเล็ก และมีความสามารถพิเศษในการเห็นสีของอารมณ์คน แล้วเธอเนี่ยต้องใช้ความสามารถนี้ในการตามหาความจริงเกี่ยวกับการตายของพี่ชาย คือเราสามารถใช้ความสามารถทำนู่นทำนี่ เรียนรู้เรื่องราวของตัวละคร แล้วก็มีตัวเลือกอะไรให้เล่นมากมาย ตัวเกมจะวางจำหน่ายวันที่ 10 เดือนกันยาครับ และเกมใหญ่เกมสุดท้ายเป็นเกมใหม่ที่พัฒนาโดยค่ายทีมนินจา Stranger of Paradise Final Fantasy Origin ต้องบอกว่าตัวอย่างนี้น่าสนใจมากๆครับ เพราะถึงแม้เนื้อเรื่องของมันจะไม่ได้เปิดเผยอะไรมาก แต่เราก็ได้เห็น gameplay คร่าวๆ แล้วที่สำคัญคือมันมีตัวร้ายที่ชื่อว่ากาแลนเป็นตัวร้ายจาก Final Fantasy ภาคแรก เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับ แล้วก็สำหรับเกมนี้เนี่ย ใครที่มี Play 5 รอเล่น demo ปีหน้าได้เลย ก็น่าจะประมาณนี้ครับกับงานของ Square Enix หลังจากนี้เนี่ยเขาก็โชว์ตัวอย่าง gameplay แบบคร่าวๆ เป็นอะไรที่เราได้เห็นกันไปแล้ว ทั้งเกมเก่าเกมใหม่ของค่ายที่ยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมในตอนนี้ ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ กับ E3 ปีนี้ของ Square Enix เป็นยังไงกันบ้างดูแล้วอยากเล่นเกมไหนหรือเปล่า หรือว่าไม่อยากเล่นเลยสักเกมก็คอมเมนต์คุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ผม MheeGamer ต้องขอตัวไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมฝากกด Subscribe วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ